อยากรู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไมโครโฟนครับ
ยังค่ะ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ไข่เต่า
ไข่นกกระทา
ไข่เต่า
ไข่เต่าค่ะ ไข่เต่า
ไข่นกกระทา
ชาเย็น
ชาเย็น
ชาไทยค่ะ
ชาเย็น
ชาไทยค่ะ
ชาเย็นครับ
ชาไทยค่ะ
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลาค่ะ
น้ำปลาพริกค่ะ
พริกน้ำปลา
รสอะไรรสอะมีชื่อด้วยเหรอ
รสกระป๋อ
รสซูบูรุ
รสสู
รสกระป๋องครับ
รสสองแถว
ปลาเห็ด
ทอดมัน
ทอดมันค่ะ
ทอดมันครับ
ปลาเห็ดทอด
ทอดมันปลากาย
ที่ตักขยะ
ปุนเต้ว
ที่โกยขยะ
ที่โกยผง
ที่ตักขยะ
ที่โกยขยะ
กระบวย
ซอก
กระบวย
มันไม่ใช่ทัพพีอ่ะ มันเรียกอะไรอ่ะ ที่ตักช้อน ช้อนตักถ้วยทัพพีตักแกงอ่ะ เออ
เฮ้ยเคยได้ยินตาผมเรียกนะสักกุไล
ไขควงเหรอ
ที่เจาะสว่าน
ไขควง
ที่ไข่น็อตเหรอ
ไขควง
มากระดก
ไม้กระดก
มากระดก
มาโยก
โยเกก
เรียกอะหมากระดกเหรอหมานั่งม้าฮิฮิไม่ใช่